สวัสดีค่ะ แม่อ้ายนะคะ เป็นคุณแม่ของน้องเชอแตมค่ะ ตอนนี้น้องเชอแตมอายุ 4 ขวบค่ะ
What's this? S is for
ที่เลือกเรียน Phonics First นะคะ เพราะว่าสถาบันเปิดมานาน แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียง แล้วก็มีความน่าเชื่อถือที่สำคัญก็คือสอนโดยเจ้าของภาษา คุณแม่ค่อนข้างที่จะเลือกตรงนี้ เพราะว่าเราก็อยากจะให้ลูกได้เรียนกับเจ้าของภาษาโดยตรงค่ะ
What is that? And this one?
น้องได้เริ่มเรียน Phonics First Online จริงๆ อายุประมาณ 3 ขวบครึ่งนะคะ คือน้องเชอแตมไม่ได้มีพื้นฐานทางด้านภาษาอังกฤษเลยนะคะ เพราะว่าวัยของน้องเนี่ยยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะเข้าโรงเรียนนะคะ แต่ว่าช่วงอายุของน้องอะค่ะที่สามารถที่จะเข้ามาเรียนที่โรงเรียน Phonics First ได้เนี่ยมันดันมีสถานการณ์โควิดเข้ามาพอดี ทางโรงเรียนเขาก็เลยปรับเป็นรูปแบบของการเรียนออนไลน์ ซึ่งตรงนี้คุณแม่ก็เลยสนใจมาก
B, B, B.
Book.
Can you say book?
Book.
Can you say ball?
Ball.
ที่ Phonics First Online นี่นะคะเขามีคอร์สให้เด็กได้เรียนออนไลน์ที่บ้าน คือสามารถที่จะเลือกเรียนได้ตามความสมัครใจความต้องการของลูกเราอะค่ะเขาอยากจะเรียนตอนไหนก็ได้นะคะ พอเราเรียนจบไปแล้วเนี่ยสามารถมาเปิด rerun ให้น้องๆดูได้อะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกดีมากก็คือว่าเราเนี่ยได้มีกิจกรรมร่วมกันกับลูก แล้วมันก็ได้ประโยชน์ด้วย แล้วก็รวมไปถึงเนื้อหามันเป็นเนื้อหาที่น่าสนใจ สามารถที่จะดึงดูดความสนใจของเด็กให้ concentrate ได้ตั้งแต่เริ่มจนจบเลย
We saw a yellow bus. It went beep, beep.
Bus. Let's read the story. Today we ask on the animals panda crayon.
หลังจากที่คุณแม่ให้น้องเชอแตมเรียน Fun with Phonics มาได้ระยะหนึ่งนะคะ ทางโรงเรียนเปิดให้นักเรียนกลับเข้ามาเรียนก็คือพาน้องเชอแตมมาที่โรงเรียน พอน้องเชอแตมได้ลองมาเจอคุณครูจริงๆ เขาสามารถที่จะสื่อสารคือเข้าใจในสิ่งที่คุณครูพูดกับเขา เขาดูคุ้นเคยกับภาษา แสดงว่ากิจกรรมของทาง Phonics First Online ค่ะไม่ได้เน้นเฉพาะให้เด็กสนุกอยู่แค่หน้าจอ พอมาเจอของจริงอะค่ะความสนุกยังคงต่อเนื่องอยู่ คือเห็นในพัฒนาการของเขา แล้วก็ความกล้าแสดงออกของเขา แล้วก็ที่สำคัญเขาค่อนข้างที่จะมีความสุข แล้วก็ happy กับคลาสเรียนจริง ๆ มาก
A, elephant.
Elephant.
C is for
คุณแม่มั่นใจแล้วก็ประทับใจใน Phonics First สำหรับคนเป็นแม่ตรงเนี้ยมันถือว่าประสบความสำเร็จมาก ที่เราได้มีส่วนเลือกสถาบันสอนภาษาอังกฤษที่มีคุณภาพให้เขาได้เรียน และเขาก็สามารถทำได้ดี อันนี้คือสิ่งที่คุณแม่ประทับใจ
What's this?
Horse.
Can you say A?
Eight.
What do we use to lock the door?
ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยคุณแม่และลูก แล้วก็โรงเรียน Phonics First Online ประสบความสำเร็จในเรื่องของการที่จะปูพื้นฐานภาษาอังกฤษให้เด็กคนหนึ่ง อันนี้คือการันตีจากความรู้สึกคุณแม่เลยนะคะ ก็คือว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าสิ่งที่ลูกคุณแม่จะได้รับกลับไปเนี่ยคุณแม่จะรู้สึกได้เลยว่าลูกคุณแม่น่าทึ่งกว่าที่คุณแม่คิดเยอะมากเลยค่ะ